ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้ครับ ผมช่างนกครับ สิพามาเบิ่งครับ มีหลายคันอยู่นะครับ 47 มีอยู่สองคัน เดี๋ยวเบิ่งคันนี้ก่อนนะครับ พามาเบิ่ง L4708 ครับ คันนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ เอาเบิ่งดอกยางก่อนนะครับ ดอกยางหลังครับ โอ้ ยางหลังครับ เหลือๆ ครับ ยางหลังนี่ 95 เปอร์เซ็นต์พุ้นแหละครับ หลังคาครับ หลังคาใหม่นะครับ คันนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับ ยังบ่ทันได้เก็บสีนะครับ ยังเป็นสีเดิมๆ อยู่นะครับ ยังเป็นสีเดิมๆ อยู่นะครับ มาเบิ่งยางหน้าครับ ยางหน้าก็เหลือๆ ครับ 95 พุ้นละครับ 90 95 เปอร์เซ็นต์พุ้นละครับ ใบมีดหนาครับ เหลือๆ ครับ นี่ยังบ่ทันเฮ็ดสีนะครับ เถ้าแก่เพิ่นเพิ่งเอามาครับ มาเบิ่งผานครับ ผาน 24 นะครับ ใบ 24 จัดหกนะครับ หกใบนั่นแหละครับ ยังเต็มๆ อยู่นะครับ ใบผานนะครับ ถือว่าเป็นรถสวยอีกคันหนึ่งนะครับ L4708 คันนี้นะครับ เบรกไมล์ครับ เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ครับ 1,897 ชั่วโมงนะครับ ถอนคลัตช์ครับ ใส่ละ เห็นบ่ล่ะ ยังไม่เคยตัดนะครับ ถอนคลัตช์ยังบ่ทันเคยตัดนะครับ น้ำมันเครื่อง กรองเครื่องครับ น้ำมันไฮกรองไฮนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่เหมือนนะครับน้ำมันคานนะครับ เช็คจุดรั่วซึมให้พร้อมนะครับ บ่ว่าจะเป็นซีลล้อหน้าซีลเพลาตั้งซีลล้อหลังนะครับ เถ้าแก่เพิ่น ให้เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับหม่องใดนะครับ ทีนะครับ มันมี จุดรั่วซึมอยู่นะครับ ไฟท้ายยังสวยๆอยู่นะครับ ยังไม่เคยแกะนะครับ สำหรับ L4708 คันนี้นะครับ อยู่ละทางร้านนะครับ มีอยู่สองคันนะครับ แต่ว่าให้เบิ่งคันนี้ก่อนนะครับ เดิมๆครับ ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ สะกิดมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถิ่มเบอร์ไว้นะครับ โทรมาหาผมก็ได้ หรือจะแชทมาก็ได้นะครับ หรือนะครับ จะทักไปทางร้านเลยก็ได้นะครับร้านโชคธนัญชัยแทรกเตอร์นะครับ ร้านที่ผมเฮ็ดงานอยู่นี่นะครับ ท่านใดสนใจครับก็ ด่วนๆเลยครับถือว่าเป็นรถงามอีกคันหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาในร้านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมช่างนกครับพาเบิ่งส่ำนี้ก่อนนะครับ ก็ ขอจบคลิปไปเลยนะครับ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ